ปริญ ปริญ TV
ตันแนน โอ้โหดูกันนะดูกันนะ
คุณแม่เซอร์ไพรส์
โอ้โห
คุณแม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
คุณแม่บินไปกอดคุณแม่เร็ว
ว้าว
ว้าวนี่เค้กซูชินะคะ
สวยงามมาก
โอเคอ่ะ
อ่ะแล้ว
Happy birthday
to you ยิ้มได้เด็ลูก
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่าเป่าให้แม่หน่อยเลย
เป่าให้แม่แล้ว
เป่าให้แม่ทำไงเอาพัดเหรอพัด
พัดนะ กลัวน้ำลายตกลงไปใช่ไหมคะ
ระวังสร้อยนะลูกทึบเลยนะลูก
เป่า
อ่ะโอเค
อ้าวกิน
โอเคค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณแม่หอมคุณแม่ยังคะ
ขอบคุณค่ะ
อือหือ
อ๋อเอากิน
กินเลยได้ไหม
กินเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย